ครับนี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับ FORTUNER ที่เลือกติดกับแก๊สกับช่างเพชรนะครับ อันนี้ serial เลขเครื่องยนต์นะครับ เรามาดูอุปกรณ์แก๊สที่ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ จะสังเกตหัวฉีดแล้วก็ปลอกร้อยสายต่างๆนะครับเราจะทำการเก็บงานเพื่อความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีปลอกฉนวนกันความร้อน นะครับ มาตรฐานกอง อุปกรณ์ทุกชิ้นของเรานะครับจะมีมาตรฐาน หกเจ็ด อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หกเจ็ด อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรางหัวฉีด หม้อต้มนะครับชุดอุปกรณ์สายท่อแก๊สต่างๆนะครับ ผมจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน ฉะนั้นลูกค้าที่เลือกใช้ ติดแก๊สกับช่างเพชรนะครับปลอดภัยหายห่วง เรามาดู auto switch กันนะครับ
เริ่มเบาขึ้น นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าแบบ
auto switch คันนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะติดตรงนี้
เป็นพวกพี่เนี่ย
นะครับ
พวกพี่เขาอะไรเงี้ย
จุดตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะติด
ก็คือสิ่งที่เราทำไปแล้ว
แต่ถ้าเป็นผมแนะนำจะแนะนำให้ติดตรงกลางนะครับ
ทำให้แฟนเพลงของเราเนี่ย
เพื่อ จะ ทัศนวิสัยในการมองจะเห็นชัดเจน นะครับแล้วก็เลเวลของแก๊สจะไม่หลอกสายตาเราด้วย ถ้าฝั่งนี้อาจจะบังพวงมาลัยสักเล็กน้อยแล้วก็เลเวลอาจจะหลอกสายตาเรานะครับเวลาเรามองปริมาณของแก๊ส ทีนี้เรามาดู ช่างเรากำลังติดแก๊สติดตั้งถังแก๊สอยู่ เป็นถังโดนัทเจ็ดสิบเอ็ดลิตร
สิ่งที่ทำให้พวกเราทั้งห้าคน
วาล์วโทมาเซโต้นะครับ รุ่นนี้เป็นเราได้ออกแบบขาถังเป็นรุ่นใหม่นะครับมี เหล็กกัน เศษหินกันกระแทกด้วยนะครับมีป้องกันหน้าหลังด้วยฉะนั้นปลอดภัยสูงสุดนะครับ อุปกรณ์ของเราหัว วาล์ว ตอนนี้เรากำลังประกอบนะครับยังไม่เสร็จเพราะปกติเมื่อประกอบเสร็จเนี่ยจะมี ฝาพลาสติกปิดกันโคลนกันฝุ่นได้ด้วยนะครับ
อยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคน
เรา ให้ดูกันชัดๆนะครับ เราจะล้างหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็มีทางด้านหน้าก็จะมีตัวป้องกันการเศษหิน การกระแทกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลยที่ ผม ได้ออกแบบทำขึ้นมานะครับสำหรับ FORTUNER โดยเฉพาะครับ
อย่างน้อยคนที่มาดูวันนี้มีความสุขกลับไปแล้ว
จบการรายงานเท่านี้นะครับขอบคุณครับ